ดีครับ วันนี้เอ็มทอมซ่าก็ไม่มีอะไร คือรับสมัครคนผ่าทุเรียนฮะ หนึ่งอัตรา ถ้าใครผ่าทุเรียนเก่งรีบมาเลยนะครับ เนี่ย รีบมาผ่าทุเรียนให้ผมเลยนะครับสองลูก <laughs> คือเที่ยวก่อนคือไม่ไหวจริงๆค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ เละเลยอ่ะ งานนี้ต้องรับสมัครคนผ่าทุเรียน ค่าแรงก็ขึ้นอยู่กับการผ่าทุเรียนนะคะ ว่าถ้าผ่าทุเรียนสวยก็ค่าจ้างสูง ถ้าผ่าทุเรียนไม่เป็นเหมือนคราวก่อนเหมือนผมตอนนั้นอะคือค่ารถก็ไม่ได้นะครับ <laughs> คือต้องมาครั้งนี้ก็คืออย่าผิดพลาดนะครับ <laughs> รีบมาเลยนะครับ มันสุกแล้วเนี่ยฮะมาผ่าทุเรียนให้ผมหน่อย ผมจ้างฮะ เนี่ย 1,100เลยฮะ ค่าแรงจะเอาเท่าไหร่ว่ามาจ่ายให้เลยค่ะ ถ้าผ่าทุเรียนสวย <laughs> ไม่มีอะไรวันนี้แค่จะบอกว่ารับสมัครคนผ่าทุเรียนนะครับ ฝากช่องผมด้วยนะครับ แชร์ไปถ้าใครจะผ่าทุเรียนรีบมาฮะ <laughs> รีบมาผ่าให้ผม จะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนเมื่อก่อน ขอบคุณครับ ฝากช่อง YouTube แฟนเพจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ